คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำไม่สุภาพ ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำสำหรับเด็ก
สวัสดีครับพบกับอิ๊ดตาต้า ยะซะป๊ะครับวันนี้นะครับ เป็นวันหยุดพักผ่อนครับเลยมาแอ่ว เอาเมื่อวานนี้เพื่อนผมนะครับ มากินก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะครับ ที่วัดร้องหลอดอำเภอพานจังหวัดเจียงฮายนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่นะครับ ก็เห็นในยูทูบเบอร์หลายท่านนะครับ ที่เข้ามาถ่ายทำนะครับผมเลยลองมาครับ มาทดสอบมากินดูว่าชามใหญ่ขนาดไหนและรสชาติจะขนาดไหนนะครับนี่คือบรรยากาศหน้าร้านครับตอนนี้ จะมีคนเป็นจำนวน มากอยู่นะครับวันนี้นะตอนเวลาตอนเที่ยงพอดีนะครับนี่ครับบรรยากาศหน้าร้านครับก๋วยเตี๋ยวหน้าวัดนะครับ ว่างเว้นภารกิจท่านใดว่างเว้นภารกิจมาได้นะครับ ที่จังหวัดเจียงฮายอำเภอพานนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ตัวนี้ผมสั่งเส้นรวมนะครับ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเส้นรวมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าจะใหญ่และจะอิ่มขนาดไหนครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยฮะมาดูครับนี่ครับก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ที่รอคอยครับเหลือวันนี้เหลือชามสุดท้ายพอดีนะครับ อันนี้เป็นเส้นรวมนะครับเนาะมาดูนี่ลูกจี้นี่ประมาณสัก20แกนเดียวหรือว่า10กว่าแกน โอ้นี่เนื้อหมูนะฮะอันนี้เนื้อหมูบดนะครับ นี่มีผักเนาะตั้งลูกในเรามาดู ยังไม่ได้ปรุงนะครับ จะเป็นเส้นรวมนะครับ สั่งเส้นรวมนี่เป็นเส้นเล็ก เส้นเล็ก เส้นใหญ่นี่ เส้นมาม่ามีเหลืองนะฮะเป็นเส้นรวมนะครับ เดี๋ยวผมจิ้มน้ำอันนี้ยังไม่ได้ปรุงนะครับ ไม่ได้ปรุงอ่ะแซ่บเนาะ นี่ครับมาดูครับมีกี่คนวันนี้ ยกครับยก ยก ยก เลยครับต้นแกครับคุณนายเกต
เรียกว่าแม่
สุดหล่อแล้วใครนะมือกล้อง มือกล้องมือกล้องมือกล้อง
อืม
เอามาซัดกันครับวันนี้ มือกล้องมันดูกล้อง อ้าวมือกล้องนะมือเบิดอ้าวทุกคนลวกซวกครับ อิ่มครับ เชิญ ฮะ ว่างเว้นภารกิจนะครับ ก็มาได้นะครับที่ก๋วยเตี๋ยวนี้เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาต โอ๊ยบ่ใจบ่ไหวแล้วขอย่อก่อนละอะไรไม่รู้
คนก่อนได้ปะ
แซ่
คนก่อนคนก่อนคนก่อน
บๆบ๊ายบายครับพบกับคลิปนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องอีตาตายาตาเด้อบาย กินจุแห่งประเทศไทยครับมาแล้วครับน้องใบเตยครับตอนนี้โอ้จะทำซีตีครับ รอบหน้าจะดวลกับป้าป๋าครับคนละถ้วยครับ ตรงนี้ครับ เฮ้ย หมดแล้ว ยังไม่อิ่มจ๋าสาใจครับนี่ครับนี่ครับโอ้โห ของไทยครับ นี่ขนาดอีพิษแรงยังยอม แห้งครับ นี่ครับ น้องใบเตย ปั๊บ ยกมือกัน เยี่ยม ยกมือเยี่ยมลูก เตย ยกมือเยี่ยม เข้าใจ
ไม่อิ่ม
ไม่อิ่มอ่ะ อย่า